เปรียบเทียบร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับที่อยู่ระหว่างรับฟังความคิดเห็นมาตรา หนึ่งถึงแปด เทียบกับฉบับเดิม สวัสดีครับ คุณผู้ชมนี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดี ตามคำมั่นสัญญานะครับที่ผมบอกเอาไว้ว่าผมจะมาเปรียบเทียบข้อความในร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมที่ตอนนี้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะครับได้นำมา เพื่อให้ประชาชนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ ผมบันทึกคลิปนี้ในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูข้อความในมาตรา หนึ่ง ถึงมาตรา แปด ของร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับ แล้วก็ในมาตรา หนึ่ง ถึงมาตรา แปด เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่หลายๆมาตราด้วยกันที่บอกว่าแก้ไขเพิ่มเติมของเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาของใหม่ แล้วก็ของเดิมเนี่ยมาวางเทียบกันให้ดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันสักแค่ไหนนะครับ มาเริ่มต้นที่มาตราหนึ่งนะครับ มาตราหนึ่งเนี่ยที่จริงผมก็คิดอยู่นะครับ ว่าผมจะเปรียบเทียบดีไหมนะครับ ที่จริงมันไม่ต้องเปรียบเทียบก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นธรรมเนียมของการออกพระราชบัญญัติอยู่แล้วนะครับ ก็จะต้องมีการตั้งชื่อเรียกนะครับ ซึ่งพระราชบัญญัติประกันสังคมเนี่ยถ้าเป็นร่างเนี่ยเขาจะยังไม่สามารถระบุได้ว่ามันเป็นฉบับที่เท่าไหร่พศที่เท่าไหร่นะครับ จนกว่าจะ มีการประกาศใช้จริงๆ จึงจะรู้ว่าเป็นฉบับที่เท่าไหร่พศอะไรนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับ ถ้าเป็นของเดิมที่ดั้งเดิมตั้งแต่ที่แรกเลยเนี่ยครับ มาตราหนึ่งเขาก็บอกว่าพระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ พอเป็นฉบับที่แก้ไขเพิ่มเติมใหม่ๆมานะครับ ก็จะออกมีเป็นฉบับที่สองที่สามที่สี่นะครับ พศก็ตามพศที่พระราชบัญญัตินั้นออกมานะครับ เพราะฉะนั้นมาตราหนึ่งก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เอาเป็นว่า ชื่อเรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็แสดงความคิดเห็นไปนะครับ มาตราสองครับ พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ตรงนี้ก็จะเป็น วันที่จะมีผลนะครับ ซึ่งในการประกาศกฎหมายต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายระยะเวลานะครับ บางฉบับเนี่ยก็ประกาศแล้วให้มีผลณวันที่ประกาศนะครับ บางฉบับก็บอกว่าประกาศแล้วให้มีผลถัดจากวันที่ประกาศนะครับ หรือบางฉบับประกาศแล้วให้มีผลย้อนหลังนะครับ หรืออาจจะมีผลในหนึ่งปีข้างหน้า ในหนึ่งเดือนข้างหน้า นะครับ ก็ตามความเหมาะสมนะครับ อย่างเช่นของเดิมนะครับ ผมนำมาให้ดูในมาตราสองเนี่ยเขาบอกว่าพระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป เห็นไหมครับ อันเดิมเนี่ยคือประกาศแล้ววันถัดไปมีผลเลยนะครับ แต่ว่าของใหม่ ฉบับที่กำลังเป็นร่างอยู่ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าให้พ้นกำหนด หนึ่ง ร้อยยี่สิบ วันนะครับเนี่ยแตกต่างกันนะครับ แต่ที่จริงไม่ใช่เรื่องที่จะนำมาเทียบกันนะครับเพราะว่ามาตราสองเนี่ยไม่ใช่การแก้ไขเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าเป็นการบัญญัติเพื่อให้พระราชบัญญัตินี้มีผลเมื่อไหร่นะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยหรือไม่ให้มีผลหลังจากพ้นกำหนดหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับถ้าใครเข้าไปแสดงความคิดเห็นก็ ติ๊กไปที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับเขาจะมีแบบฟอร์มตรงนั้นอยู่นะครับอ้าวไปต่อครับมาตราสาม มาตราสามเป็นต้นไปจะเริ่มมีการแก้ไขเพิ่มเติมแล้วนะครับมาตราสามนี่เขาบอกว่าให้ยกเลิกความในวรรคสาม ของมาตราแปดแห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เดี๋ยวผมหยุดตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อเขาบอกว่าจะยกเลิกความในวรรคสามของมาตราแปดนะครับผมก็เลย ยกความในวรรคสามของมาตราแปดมาให้ดูนะครับก็คือนี่ครับที่ผมบอกว่าเดิมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสี ปากกาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเป็นสีขาวนี่มันจะดูยาก เอาเป็นสีแดงก็แล้วกันนะครับ เนี่ยครับ ให้ผู้แทน ฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนตามวรรคหนึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงของฝ่ายนายจ้างและฝ่ายผู้ประกันตน สัดส่วนระหว่างหญิงและชายรวมทั้งการมีส่วนร่วมอย่างมีประสิทธิผลของคนพิการและผู้ด้อยโอกาสทั้งนี้หลักเกณฑ์และวิธีการเลือกตั้งให้เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดนี่คือวรรคสามของมาตราแปดแห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมที่มีผลอยู่ณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันที่ผมพูดคือสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับแต่คราวนี้ร่างฉบับนี้นะครับเขาบอกว่าให้ยกเลิกไปเลยนะครับแล้วก็ให้ใช้ ข้อความ ตรงที่เป็นสีฟ้านี่แทนครับให้ผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนตามวรรคหนึ่งมาจากการสรรหาทั้งนี้หลักเกณฑ์และวิธีการสรรหาให้เป็นไปตามระเบียบที่รัฐมนตรีกำหนดนะครับก็ ดูข้อความแล้วจะสั้นลงนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะเหมือนกับ อันเดิมนะครับซึ่งก็เข้าใจว่ารายละเอียดเนี่ยน่าจะ ไปดูที่ประกาศที่รัฐมนตรีกำหนดนะครับนี่คือมาตราสามนะครับเราไปที่มาตราสี่นะครับมาตราสี่ครับ ให้เพิ่มความต่อไปนี้คราวนี้เป็นเพิ่มนะครับไม่มีการยกเลิกนะครับแต่ว่าเพิ่มเข้ามา ให้เป็นวงเล็บสิบของมาตรา แปดทับสอง นี่ครับเขาพูดถึง แปดทับสอง ผมก็ยก แปดทับสอง มาให้ดูนะครับ แปดทับสอง นี่ ยาวเลยนะครับเพราะว่ามีหลายวงเล็บนะครับของเดิมเนี่ยมีถึงวงเล็บเก้านะครับพอเป็นของใหม่เขาบอกว่าให้เพิ่มวงเล็บสิบเข้าไปก็คือเพิ่มข้อความ สีฟ้าเนี่ยครับไม่เป็นหรือเคยเป็นกรรมการในคณะกรรมการประกันสังคมหรือกรรมการในคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนนะครับก็จะถูกแทรกเข้าไปเนี่ยครับ ต่อจากวงเล็บเก้านะครับเพิ่มเป็นวงเล็บสิบนี่คือมาตราสี่ของพระราชบัญญัตินี้นะครับไปเพิ่มวงเล็บสิบในมาตราแปดทับสองนะครับไปที่มาตราห้าครับ ให้ยกเลิกนะครับนี่ครับมา ถึงการยกเลิกอีกแล้วครับ ยกเลิกวงเล็บสามของมาตราเก้าแห่งพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นี่ครับผมก็เลยยกมาตราเก้าขึ้นมาแล้วก็ส่วนที่เขาจะยกเลิกก็คือวงเล็บสามครับยกเลิกแล้วก็แก้เป็นอันใหม่เลยนะครับ วงเล็บสามอันใหม่เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงก็จะเอาตรงนี้ที่ผมไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยออกแล้วก็ใช้สีฟ้าเนี่ยแทนครับ วางระเบียบโดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังเกี่ยวกับการรับเงินการจ่ายเงินการเก็บรักษาเงินของกองทุนและการจำหน่ายหนี้ศูนย์จากบัญชีลูกหนี้นะครับอ่ะก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าแตกต่างกันแค่ไหนนะครับอันเดิมเนี่ยบอกว่าวางระเบียบโดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังเกี่ยวกับการเงินการจ่ายเงินและ การเก็บรักษาเงินกองทุนนะครับ เขาจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับนี่และ การจำหน่ายหนี้ศูนย์ จากบัญชีลูกหนี้ครับนี่คือมาตราห้าครับต่อไปมาตราหกครับ ให้เพิ่มข้อความต่อไปนี้เป็นหกทับหนึ่งถ้าเป็นเพิ่มเนี่ยดูไม่ยากนะครับก็คือของเก่าเนี่ย ก็คงเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่ามีของใหม่แทรกเข้าไปนะครับ ให้ มีหกทับหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับมาตราเก้าอันเดิมก็ตามที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาจะเพิ่มหกทับหนึ่งนะครับอันเดิมเนี่ยมีแค่หกเฉยๆนะครับไม่มีหกทับหนึ่งเพราะฉะนั้นหกทับหนึ่งถ้าเพิ่มมาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับหกอันเดิมก็ยังอยู่นะครับให้คำปรึกษาและแนะนำแก่คณะกรรมการอื่นหรือสำนักงานนะครับแล้วก็จะมีหกทับหนึ่งเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ วางระเบียบข้อบังคับและคำสั่งเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลการบรรจุแต่งตั้งถอดถอนและวินัยของพนักงานและลูกจ้างตลอดจนการกำหนดเงินเดือนและเงินอื่นรวมถึงการสงเคราะห์และสวัสดิการโดยความเห็นชอบของกระทรวงการคลังครับ ก็ยังเป็นเรื่องของคณะกรรมการอยู่นะครับสำหรับมาตราหกเราไปต่อที่มาตราเจ็ดครับ ให้ยกเลิกความในมาตราสิบนะครับมาอีกแล้วครับยกเลิกผมก็เลยยกมาตราสิบอันเดิมมานะครับ กรรมการซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งตามมาตราแปดหรือที่ปรึกษาซึ่งคณะกรรมการแต่งตั้งตามมาตรา แปดทับหนึ่ง มีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละสองปี กรรมการหรือที่ปรึกษาซึ่งพ้นจากตำแหน่งอาจได้รับการเลือกตั้งอีกได้แต่จะแต่งตั้งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้นี่คือ อันเดิมนะครับสำหรับอันใหม่เนี่ยนะครับ มาตราสิบกรรมการซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งตามมาตราแปดนะครับมาเริ่มต้นก็เหมือนกันนะครับหรือที่ปรึกษาซึ่งคณะกรรมการแต่งตั้งตามมาตรา แปดทับหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมีวาระดำรงตำแหน่งสองปีและให้ดำรงตำแหน่งได้เพียง วาระเดียวนะครับนี่ มีวาระ ดำรงตำแหน่ง คราวละสองปีนี่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามีเพิ่มให้ดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียว นี่เพิ่มยาวขึ้นมานะครับ แล้วก็เขาไม่ได้บอกนะครับว่า ยกเลิกแค่วรรคใดวรรคหนึ่งนะครับก็เข้าใจว่ายกเลิกทั้งสองวรรคเลยนะครับสำหรับวรรคสองของมาตราสิบนี่ก็บอกว่ากรรมการหรือที่ปรึกษาซึ่งพ้นจากตำแหน่งอาจได้รับการแต่งตั้งอีกได้แต่จะแต่งตั้งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้สำหรับ สิ่งที่เป็นร่างอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะครับนี่ก็คือความแตกต่างกันนะครับ ตรงนี้มีพูดถึง แปดทับหนึ่ง เกี่ยวข้องอยู่นิดนึงนะครับผมก็เลยยก แปดทับหนึ่ง มาให้ดูด้วยนะครับเผื่อใครอยากดูเทียบกันไปนะครับ ไปที่มาตราสุดท้ายของคลิปนี้นะครับแต่ยังไม่ใช่มาตราสุดท้ายของร่างนี้นะครับเพราะว่าจะมีต่อไปอีกนะครับจนถึงมาตราสามสิบสองรอคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาครับมาตราแปดเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงนิดนึงนะครับเพราะว่ามีการกล่าวอ้างถึงหลายมาตราด้วยกันนะครับผมก็เลยเอาสิ่งที่ มาตรานี้กล่าวอ้างถึงเนี่ยยกมาไว้ในหน้าเดียวทั้งหมดเลยนะครับซึ่งมันอาจจะตัวเล็กนะครับซึ่งคุณผู้ชมที่ดูในคลิปนี้แล้วมองไม่เห็นตัวอักษร คุณผู้ชมสามารถไปดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF ได้นะครับผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นไฟล์ PDF แล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะขยายได้ตามใจชอบเลยนะครับอยากขยายดูตรงไหนก็ขยายดูได้เลยนะครับแต่ตรงนี้ผมไม่อยากให้มันมีหลายหน้าเดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่นะครับก็เลยเอามาไว้หน้าเดียวนี่แหละเป็นแบบนี้นะครับ มาดูที่สำคัญสำคัญนะครับดูแค่ ของใหม่กับของเดิมก็แล้วกันนะครับส่วนอะไรที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูเอานะครับ เขาบอกว่าให้ยกเลิกความในวรรคสามและวรรคสี่ ของมาตราสิบสี่ ผมก็เลยยกมาตราสิบสี่มาทั้งมาตราเลยนะครับเวลาที่เราจะดูว่ามันเป็นวรรคไหนวรรคไหนเนี่ยนะครับเรานับแบบนี้นะครับนี่คือวรรคหนึ่งนะครับนี่วรรคสอง วรรคที่จะยกเลิกครับคือวรรคสามตรงนี้ แล้วก็วรรคสี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ใช้ข้อความที่เป็นสีฟ้าตรงนี้แทนนะครับ ประธานกรรมการและกรรมการอื่นตามวรรคหนึ่งให้แต่งตั้งโดยการสรรหาจากผู้ทรงคุณวุฒิในวิชาชีพเวชกรรมสาขาต่างๆหรือในด้านเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขหรือด้านการพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาลและให้มีผู้แทนฝ่ายนายจ้างและผู้แทนฝ่ายผู้ประกันตนฝ่ายละหนึ่งคนให้นำบทบัญญัติที่จริงมันจะเป็นสีฟ้าต่อไปนะครับแต่ว่าผมไฮไลท์สีแตกต่างเพื่อให้คุณผู้ชมไปดูบทบัญญัติที่มีการกล่าวถึงนะครับให้นำบทบัญญัติมาตรา แปดทับหนึ่ง วรรคสองนะครับ เป็นตัวสีแดงนะครับใครอยากรู้ว่า แปดทับหนึ่ง วรรคสอง กล่าวว่าอย่างไรก็มาดูกรอบสีแดงตรงนี้นะครับมาตรา แปดทับสอง นี่ผมใส่สีเป็นเหลืองๆส้มๆนะครับก็มาดูกรอบตรงนี้นะครับมาตรา สิบ มาตรา สิบเอ็ด ผมรวบเอาไว้ในกรอบเดียวกันนะครับ สิบ และ สิบเอ็ด ดูตรงนี้นะครับและมาตรา สิบสอง เนี่ยเป็นสีเทาๆดูตรงนี้แล้วก็สุดท้ายมาตรา สิบสาม นะครับก็มาดูตรงนี้สำหรับใครอยากรู้ว่า แปดทับหนึ่ง แปดทับสอง สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยคืออะไรบางคนดูแค่ตัวเลขแล้วไม่ได้อ่านก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเรื่องอะไรก็ดูในนี้ได้นะครับมาบังคับใช้โดยอนุโลมนะครับนี่คือมาตรา แปด ของร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับสำหรับมาตรา เก้า จนถึงมาตรา สามสิบสอง ก็รอในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับซึ่งในมาตรา ถัดๆไปเนี่ยก็จะเริ่ม มีเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์แล้วนะครับสำหรับมาตราแรกๆเนี่ยเขาก็จะพูดถึงในเรื่องของคณะกรรมการก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts กันด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ